เดินละ
โอ้ยโต้ง
มา
เริ่มเล่นละ
สไตล์เก่า
เขาสูงกว่าเมื่อกี้ที่เหมือนเขา
ใจเย็นต้นใจเย็น
สไตล์โต้งชอบที่เขาสูง
โอ้ยโอ้ย
นี่เก็บเท้าเก็บเท้า
ชอบแบงค์จริง
รอแล้วรอหัวรอ เอาเลยดิ
ดูกรรมการดูนะเขาไม่ตัด
ชอบใส่หน้าใส่หน้า
แล้วดึงด้วย
ผมจะตามไปซ้ำเนาะ
จะซ้ำ
ซ้ำซ้
น่ะจับแค่จะไปแล้ว
ขาขาขา
ถ้าเกิดเล่นกับพวกเราไอ้โต้งถ้าเกิดเล่นกับพวกเราโต้งนี่ต่อยต่อยต่อย
เล่นมีบอย ใช่ไหม
ต้องคิดได้เนี่ยชิด ต่ออย่างเดียวเลย
เจอกับมวยต่อย
ใจเย็นใจเย็น
ปล่อยก่อน
เลื่อนเลื่อน
เลยตรงนั้นมันลื่น
มันลื่น
ตรงนั้นมันลื่น
รู้นะ
พี่ก็ลื่นไปแล้วรอบนึง
แต่ดูเท้า
ก็ไม่เห็นลื่น
เดี๋ยวพระเดี๋ยวเจอรอบหนึ่ง
เท้าจริง
อันนี้ก็เสียหลักเองอะ
คนนี้คนนี้ สามหัว
ไปกันนอกสนาม
อย่างน้อยเกินไป พี่เน่ง กับพี่เน่งบอก อย่านะอย่าเพิ่งชี้ดู
<laughs>
แม่งมากเลย โอ้ย ไอ้ต้องเอาจุดนี้ไงเออเนี่ย
เกือบได้
ไปก้มหวยเขากัน
เกี่ยวกัน
มีอันนั้นหน่อย
อุ้ยแค่
อู้เปิดตา
เออ
เอ้ยเอ้ย
เอาละเลยต้อง
โต้ขอน้อง
เอาละเลย มัน
พลิกตัวก่อน
กูแม่งทีบ
ไม่มีแล้วเอาเลย
ตลอด
ถุงเท้า มันหลุดมันหลุด
มันหลุดเปิดเท้าใครเท้าพี่เลยวะ
ค่ะ
บอกเลยเดี๋ยวใจ
ใส่แล้วมันนะ ต้องให้ใส่
เขาให้ฟังความเข้าใจ รองเท้าอยู่
หลวมของใคร
ของใครใส่รองเท้าของพี่อยู่วะ
มันเก่าไปนิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชายหน้าของผู้หญิงอ่ะ
ต้องต่อยหน้า
ไปต่อยหัวก็ลงไป
โอ้ตัดแต้ม
ตัดแต้มหนึ่งอ่ะ ต่อยหน้าเขาอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่นักมวยนะไม่บีบอย
เก็บมือเก็บมือไว้แล้วตอนนี้ พอแล้ว
เราจะชนะแล้ว ระวังระวังระวังเรื่อง
ไปเล่น
สะใจ
ลงรุ่นนี้แล้วเจ็บ
โคราเล่นหัว โคราเล่นหัว
เหนื่อยแล้วถีบแล้ว
เอว
โอ้โห
ต้องเจ็บแล้วเลย เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
2 นาทีนะ ไม่น่าจะจอใหญ่กว่านี้
มันไม่มีบอยว่ะ ด้วยนะมีบอยอ่ะมีบอยเลยอ่ะ เสียเลยเหรอ
ไปก่อน
หลังเขาอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ระวัง
ระวังระวังระวังดีๆ
โดนตัดเองจริง
ระวังใจเย็นใจเย็น
มาเล่น
เออ
ได้ไหม ตัดตังเลย
แรงน่ากลัวเลย ฟ้าเป็นไร
แมวที่ว่าจะกัด
ไป
บาย
ระวังโต๊ะระวังระวังโต๊ะ เฮ้ยโต๊ะเฮ้ยขึ้นไปเลย เออ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
อ๋อหวาน
ไปโต๊ะโต๊ะ
ต้องหัวต้องหัวต้องหัว
ต้องระวังหัว
นาทีเดียวโต้นาทีเดียว
เดี๋ยว
เลยเลยอย่าเลย
ระวังหัว ระวังหัว
เตะ
ระวังหัวเด้อ
เตะเลย ใจลุกใจลุก อะไรเลิกอะไรเลิกเลิกไอ้เจ๊ มาเลยมาเลย
เขาอยากให้เขาต่อย
มาเลยก่อนยาวๆก่อนยาว
เจ้า
เฮ้ยโต๊ะ ก่อนก่อน
เราไปใกล้ใกล้ใกล้
ระวังระวัง
กอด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 
เราก็เตะมาแล้วไม่เตะกลับไม่ได้ เฮ้ยไปเลย
กอดสู้มาก็พัก
ระวังหัว ระวัง โอ้ ระวังหัว
หมดแล้วเวลาหมดแล้ว
9 วิ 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 9 วิ
ไปเลยไปเลย
7 6 5 4 3 2 1